สวัสดีครับคุยลุยเดี่ยวครับวันนี้เดินทางจากขอนแก่นนะครับมาถึงอุดรธานีนะครับอยู่กับครูปืนแล้วก็ครู
โอ้ครับ
โอนะครับกศน.อุดรธานีครับเครือข่ายของคนทำงานด้านเด็กเร่ร่อนสวัสดีครับครูปืนครับสวัสดีครูโอครับนะครับก็ เดี๋ยวให้ครูปืนครูเล่าเรื่อง ความเป็นมาของทีมงานที่อุดรให้คนที่อยู่ ดูเราฟังหน่อยว่าเป็นยังไงครับถึงจะมาเริ่มกิจกรรมในการดูแลเด็กที่ด้อยโอกาสในอุดรธานีได้
คือ อันดับแรกเนาะเมืองอุดรเนี่ยเป็นเมืองใหญ่ แล้วนี่ปัญหาอะไรมันก็มีหลากหลายมันเด็กอะไรมันก็มีหลายกลุ่มมีเด็กด้อยโอกาสมีเด็กเร่ร่อนมันก็เลย ของกศน.เขามีนโยบายให้จัดการศึกษาสำหรับเด็กด้อยโอกาสและเด็กเร่ร่อนเป็น
ครับ
ตั้งแต่ปี 46
ปี 46
เริ่มที่ทำกิจกรรมตรงนี้แล้วก็มีการหนึ่งคือเราลงไปทำกิจกรรมกับเด็กด้อยโอกาสในชุมชนอันนี้คือป้องกันไม่ให้เด็กออกมาเร่ร่อนหรือเด็กที่ พร้อมที่เร่ร่อนแล้วเขาจะออกมาอย่างนี้คือเราป้องกันแต่เด็กเร่ร่อนที่เร่ร่อนแล้วเราจะ
ครับ
แก้ปัญหาเพราะว่าเขาออกมาแล้วจะทำกิจกรรมไงแก้ปัญหาเรื่องทักษะชีวิตเรื่องจัดค่ายจัดอบรมกิจกรรมต่างๆเรื่องยาเสพติดเรื่องเอดส์ให้ความรู้เรื่องนี้
อืม
กับเด็กที่เป็นเด็กโตส่วนมากเด็กเร่ร่อนจะเป็นเด็กโตและเด็กด้อยโอกาสจะเป็นเด็กเล็กกำลังจะโตเป็นสาว
ครับ
สองกลุ่มเนาะ
แล้วครูโอ๊ตนี่เริ่มมาทำงานนี้ยังไง
ตอนแรกก็เป็นทำงานในกศนแหละแต่ก็ยังอยู่คนละกลุ่มงานกับครูปืนอยู่เพราะครูปืน ทำก่อนในกลุ่มงานตัวนี้ผมก็แต่สังกัดกศน พอเราเข้ามาใน เหมือนกับบ้านหลังเดียวกันเราก็เห็นครูปืนทำงานนะครับเราก็มีโอกาสไปได้ช่วยเหมือนกับเป็นเครือข่ายช่วยตอนนั้น พอมีโอกาสได้มา ย้ายเข้ามาอยู่นะครับมาอยู่ก็เริ่มย้ายออกจากกลุ่มงานใหม่ก็ย้ายมาอยู่กับทำงานด้านเด็กร่วมกับครูปืน
ก็เดี๋ยวเราแวะไปกลับไปดูภาพกิจกรรมที่มูลที่อิสรชนได้มาทำกิจกรรมที่นี่กันนิดนึงแล้วกลับมาคุยกันต่อ
ครับผมได้ครับ
นะครับ
โอ้ โอ้ เจ้าผีเสื้อเอ๋ยก่อนเคยทลาเล่นลม แทรกแซมแก้มพันไม้ช ชม นอลมพระเจ้าไปแห่งใด นอ ลมพระเจ้าไปแห่งใด ใครเราใจร้ายบึงตึง เด็ดดึงที่ถึงปีกงา เด็ดดึงที่ถึงปีกงาใครอยากจะถามใครนะทำเจ้าเอ่ย
ทั้งหมดลุกครับ ขยับตัวหน่อยขยับตัวหน่อยพี่เขาเหงา
อยากจะถามใครนะทำเจ้าเอ๋ย
ได้บ้างสูง 50-150 เซนติเมตร ทุกส่วนของพืช ให้ยางสีน้ำนม เมื่อยางนี้ถูกอากาศจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล ดอกเป็นดอกเดี่ยว มีก้านดอกยาว 20-30 เซนติเมตร ออก
ตอนนี้เด็กอยู่ มีแค่นี้เหรอกลุ่มนี้
หมดยัง เอาหมดแล้วปรบมือให้เพื่อนหน่อย
เอากลุ่มต่อไปผู้หญิงออกมา ใครว่าลูกผู้หญิง ออกมาเลยออกมาเลย
พอโตแล้วมันจะมี ความแตกต่างกันยังไงย้ำอีกทีพวกเราไม่ได้ออกมาปิด ใครมีขี้กระเดือก ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชาย
แล้วผู้หญิงมีอะไรอีก
มี
อ่ะเราจะคุยเรื่องผู้หญิงก่อนหรือเรื่องผู้ชายก่อน
สายเน็ต
เรื่องผู้ชาย
นะ
เรื่องผู้ชาย
จะคุยเรื่องผู้ชายก่อนหรือเรื่องผู้หญิงก่อน
เรื่องผู้ชายผู้ชาย
คุยเรื่องผู้ชายก่อน ผู้ชายเนี่ยเป็นหนุ่มเนี่ย อะไรบ้างที่บอกว่าผู้ชายเป็นหนุ่มแล้ว โตเป็นหนุ่มแล้วมีอะไรบ้าง
มีไข่ห
มีแล้วเด็กๆไม่มีเหรอไข่กับหำ มีไหม
เอ้า
ตื่นเกิดมาปุ๊บ ไม่มีไข่ไม่มีหำเลย พอโตเป็นหนุ่มไข่กับหำถึงโผล่มาไม่ใช่ ผู้ชายต้องมีอะไรอีกอันนี้เขาเรียกว่าอะไร
องค์ใครหำองค์ข้าชาติ
องคชาต
ใส่ก็ดูดีนะ
อ่ะ
อันนี้อ่านมันเลย
อันเนี้ยมันเป็นศัพท์วิชาการมาก เป็นศัพท์วิชาการมาก ของผู้ชาย ตอนแรกเกิดมา อันประมาณเท่านี้ เขาเรียกว่าอะไร ฮะผู้ชายเนี่ยเกิดขึ้นมาอันเท่านี้เขาเรียกว่าอะไร
ช้าง
กะอะไร
จะ
กะ
หัวนะหัวนะ
กระจูป่ะ
จู
กระจูนี่อันเล็กๆใช่ไหม ถึงประมาณป.1 ป.2 ยังเป็นกระจูอยู่ พอถึงป.3 ถึงป.6 ใหญ่ขึ้นมาหน่อยเขาเรียกว่า
ม.1 ม.2 ก็มี
กะ
หำ
ยังกระจูแล้วก็ รู้จักกระเจียวไหม กระจูกับกระเจียวอะไรใหญ่กว่ากัน
กระเจียวกระเจียว
กระเจียวใหญ่กว่ากระจู พอขึ้นม.1 ปุ๊บ
คุยใหญ่ครับ
ยังไม่ถึง เรียกว่ากะอะไร
กะดื้อ
รอเด็กก็อ่านว่า
กระดื้อ
เรียกว่า มีอะไรสามอย่างอันแรก
กระดอ
กระจู
กระเจียว
กระดอ
แล้วถ้าเกิดโตเป็นผู้ใหญ่
ไข่หำเลย
เรียกว่าอะไรนะ
ใหญ่
เรียกว่า คุยใหญ่ นี่มาดูผู้หญิงมั่ง ผู้หญิง
ผู้หญิง
ผู้หญิงมีสองขั้นตอนเด็กๆเด็กๆผู้หญิงเรียกว่าอะไร จิ๋ม จิ๋ม พอโตเป็นสาวปุ๊บ โอเค ไม่อาการที่เป็นเกล็ดไหม รู้จักผงชูรสไหมเคยเห็นผงชูรสไหม รู้จักเกลือไหมเกลือเม็ด ยาไอซ์มันมีลักษณะคล้ายๆผงชูรสผสมเกลือเม็ด แล้วแต่ขนาดเป็นเกล็ด เสพเข้าไปแล้วมีอาการยังไง
เมา
ทำไมเขาถึงเรียกยาไอซ์ ที่เรียกว่ายาไอซ์เพราะมันมีเกล็ดคล้ายๆกับ น้ำแข็ง มันเหมือนน้ำแข็งเม็ดๆน้ำแข็งเกล็ด เหมือนกับเคย น้ำแข็งใสเคยเห็นไหม คล้ายๆลักษณะคล้ายๆเอาไปละลายน้ำเสพ ทำให้มีอาการยังไงมั้ง
เมา
ใครรู้บ้าง
ประสาทร้อน
เสพยาไอซ์เสพยาไอซ์เขาบอกว่าอย่างนี้ ครับก็ผ่านไปก็เป็นกิจกรรมที่เรามาทำกันนะครับทีนี้ อยากจะให้ครูปืนเล่าให้ฟังถึงอุดรกับสถานการณ์เด็กในอดีตนะสั้นๆแล้วก็ ส่งต่อภารกิจให้กับผู้โอยังไงแล้วก็แนวทางการทำงานของทีมงานของอุดรธานีจะเป็นยังไงกับงานเด็กด้อยโอกาส
สภาพปัญหาเด็กเนาะมันก็มีปัญหาที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นแบบเขามี ชอบ อิสระเนาะปัญหาเขาแต่การทำงานของเราสมัยแรกเราจะทำงานร่วมกับเครือข่ายด้วยไม่ว่าจะเป็นพัฒนาสังคม บ้านพักเด็กและครอบครัวหรือจะเป็นบ้านพักใจที่ทำงานด้านเอดเราจะบูรณาการร่วมกันแต่ของกศนนี่จะเป็นคนที่คลุกคลีกับเด็ก แล้วเราจะให้เครือข่ายนี้มาทำกิจกรรมร่วมสมมติเราจัดกิจกรรมเขาก็อยากมาร่วมแก้ไขเรื่องปัญหาโรคเอดส์เขาก็เอาจากโรงพยาบาลมาอย่างนี้คือมันต้องหลากหลายของเรากศนมันก็จัดการศึกษาแต่เรื่องช่วยเหลือสงเคราะห์ก็ต้องเป็นเรื่องของพัฒนาคมเราก็ดึงเขามาร่วมด้วย
อืม
ในการทำงานเราจะบูรณาการกัน
อืม
มีการประชุมพูดคุยกันเรื่องสถานการณ์เด็กอะไรต่างๆแต่เรื่องปัญหาเราคงทราบกันอยู่แล้วเนาะปัญหาเรื่องเด็กเร่ร่อนอันนี้แต่เราจะเน้นเรื่องการบูรณาการการทำงานเป็นทีมแล้วเราจะมีรถโมบายคือรถห้องสมุดเคลื่อนที่รถเกียร์เราจะลงไปจัดกิจกรรมกับเด็กที่ในชุมชน
อืม ครับ
จะมีรถลงไปพาทำกิจกรรมมีทีวี VCD เปิดอะไรให้เด็กดูด้วยเราจะมีการสอนการบ้านให้เด็กรุ่นพี่สอนการบ้านเด็กรุ่นน้องคือบ้านหลังเรียน คือเราทำกิจกรรมร่วมกันกับชุมชนเปิดโอกาสให้เด็กมีส่วนร่วมในชุมชนของตัวเอง
อืม
แล้วก็เชิญผู้ปกครองเด็กมาด้วยมาทำกิจกรรมร่วมกัน
นั่นคือภาพในอดีต
ที่เราทำครับ
นะแล้วปัจจุบันเป็นยังไงครับผม
ปัจจุบันมันก็เหมือนเรือลำหนึ่งที่เราต้องขับเคลื่อนต่อไป คืออย่างภาพเนี่ยก็คือ อย่างบ้านหลังเรียนหรือรถโมบายลงไป เราก็ยังสานต่อเหมือนเดิมนะครับ เราสานต่อตอนนี้เรายอมรับว่าในอุดรของเรามันก็ค่อยๆลดลงปัญหาตรงนี้ เพราะอย่างน้อยก็คือเราก็เข้าไปดูแล แล้วสิ่งที่เราสานต่อในเรื่องของเด็กเด็กกลุ่มเด็กด้อยโอกาสเนี่ยเราก็นี่แหละใช้รถที่ลงไปช่วงเย็น เพื่อจะไปป้องกัน เด็กกำลังจะออกมา เรากลัวปัญหาตรงนี้นะครับกลัวปัญหาเราก็ต้องสานต่อตรงนี้เพื่อยุติ ระงับให้ได้ว่าอย่า ทำให้ได้เต็มที่ไม่อยากให้กลุ่มนี้กลุ่มเสี่ยงที่กำลังอยู่ในชุมชนออกมาข้างนอกครับ
แล้ว
แล้วยังไงต่อ
เสริมนิดนึงเนาะพอดีที่อุดรเมื่อก่อนเคยมีมูลนิธิที่ทำงานเรื่องกับเด็กเร่ร่อนนานมาแล้วตั้งแต่ปี 46 มาก็ไม่มีคือ
อืม
NGO ก็ไม่มีที่ทำงานเกี่ยวกับเด็กเร่ร่อนแต่ทำก็ทำเรื่องอื่น
ครับ
แล้วภาครัฐที่ทำงานเกี่ยวกับเด็กเร่ร่อนก็มีของกศนที่เป็นหลักๆอยู่
อืม
ของเทศบาลก็มีแต่ภารกิจงานเขาก็เยอะแต่งานของกศนคือได้ลงลุยกับเด็กตลอด
อืม
นี่แหละครับคือปัญหาหนึ่งคือมันไม่มีภาคเอกชนคือ NGO ที่ทำงานเหมือนกรุงเทพเหมือนพัทยาหรือเหมือนเชียงใหม่เชียงราย
อืม คือภาพในอุดรเมื่อก่อนนี่มันมีบ้าน
มัน บ้านเด็กแสงตะวัน
มูลนิธิ บ้านเด็กแสงตะวันของคุณหน่อง
ใช่
ครับใช่นานมาแล้ว
นานมาแล้วนะ
น่าจะแกเลิกหยุดทำนี่ตั้งแต่ปี446มั้งหยุดพอดีแล้วกศนมีนโยบายให้ทำเรื่องการศึกษาสำหรับเด็กเร่ร่อนพอดี
ก็ ความฝันของคุณปืนคุณโอ๊คกับงานที่นี่เป็นยังไงบ้างอยากจะฝากทิ้งท้าย มีความฝัน
สำหรับ ความฝันนะครับ มาทำตรงนี้ หลายๆคนเขามองว่า ทำไมไปให้โอกาสทำไมไปทำอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยกับกลุ่มนี้ทำไมไม่สร้างสรรค์กับกลุ่มที่ดี คือเรามองว่าการเข้ามาหากลุ่มนี้นะกลุ่มที่เขาไม่มีโอกาสเขาขาดโอกาส มันเป็นสิ่งดี ถึงทุกคนที่เราลงไปพื้นที่ไปช่วยไปดูเรียไปพูดคุย เขาไม่ประสบผลสำเร็จหมดทุกคน แต่อย่างน้อยได้หนึ่งคนเราก็ภูมิใจในการเปลี่ยนความรู้สึกเขาได้
ครับอีกนิดนึงก็คือเด็กกลุ่มนี้ต้องการโอกาส เพราะว่าเขาไม่ค่อยมีโอกาส ถ้ามีโอกาสหรือเขาทำพลาดไปเราก็ต้องให้โอกาสเขาตลอดเวลาถึงผิดแล้วเราก็ไม่เป็นไรเราให้โอกาส
อืม
และกำลังใจนี่เป็นสิ่งสำคัญ
ครับ
และก็ความรักรักในงานแล้วรักในตัวเด็ก ในการทำงานนี้มันจะสำเร็จได้ก็คือการให้อภัย
อ่า
การให้โอกาสและความรัก
แล้วยังอยากได้อาสาสมัครมาช่วยงานอยู่ไหม
ถามว่าอยากได้ไหม เราถ้าอาสาสมัครก็คือหนึ่งก็คือความตั้งใจ ความรักในงานนะครับ ถามว่าอยากช่วยไหมเราก็ยังอยากเหมือนเดิม เพราะว่าการทำงานด้านนี้น่ะ
อ่า
มันจะทำคนเดียวมันค่อนข้างลำบาก ถ้ามีอาสาสมัครมีคนที่มีใจทำงานด้านนี้นะผมว่าเป็นสิ่งดีมากครับ
ก็
อยากได้เด็กมีจิตสาธารณะ
ครับ
ที่จะทำเพื่อสังคมจริงๆ ถ้าได้อาสาสมัครก็อยากได้แบบนี้
ครับ
ที่จะมาทำงานไม่ใช่มาแวบๆแล้วก็หายไปอย่างนี้เนาะ
ก็คงฝากกันไว้นะครับสำหรับใครที่อยู่ใกล้ๆอุดรธานีหรือใครที่ชมอยู่และอยู่ในจังหวัดอุดรธานีนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์โทรศัพท์ให้สำหรับการติดต่อทีมงานนะครับอยากจะมาเป็นอาสาสมัครอยากจะติดต่อเข้ามาเลี้ยงอาหารเด็ก
ครับ
นะครับหรือเอาของบริจาคเอาของเล่นเสื้อผ้าขนมนมเนยมาบริจาคก็ติดต่อตามเบอร์โทรศัพท์ที่จะขึ้นให้นะครับสำหรับวันนี้คุยลุยเดี่ยวนะครับก็ต้องลากันไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในจังหวัดต่อไปนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอ่ยก่อนเคยทลาเล่นลม แทรกแซมแกมพันไม้ให้ชวนชม หนอลมพาเจ้าไปแห่งใด หนอลมพาเจ้าไปแห่งใด ใครเล่าใจร้ายบึงตึง เด็ดดึงฉีกถึงปีกงามเด็ดดึงฉีกถึงปีกงามใคร